สวัสดีครับคุณผู้ชม คงไม่สายเกินไปนะครับที่จะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ ขึ้นศักราชใหม่ทั้งทีแน่นอนครับผมโอม AmornWarranty จะต้องมีรถสวยๆมานำเสนอกันเหมือนเดิม เอาละครับเริ่มศักราชใหม่คันนี้ดีกว่า Mercedes-Benz GLA 250 AMG คันนี้ครับ สีขาวยอดนิยมเลยนะครับและเป็นรุ่นท็อปของเขานะครับเพราะเป็น AMG นะฮะรถปี 2017 กี่ปีล่ะ ก็ 3-4 ปีไม่เกินนี้นะฮะ 2016 จดทะเบียน 2017 4 ปี mileage อยู่ที่ 60,000 กว่าๆถือว่าไม่เยอะนะครับ กับรถสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมสภาพรอบนอกดีกว่านะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ สีนะครับเรียกว่าแทบไม่มีทำเลยนะครับเพราะว่าดูง่ายสีขาวนะครับเพราะว่าขาวเนี่ยเฉดเดียวกันทั้งคันเลยนะครับออปชั่น AMG นะฮะคุณผู้ชมอาจจะทราบอยู่บ้างนะครับถ้าดาวอยู่ตรงกระจังหน้าเนี่ยแน่นอนเลยมันเป็น AMG เพราะเป็นรุ่นท็อปของเขา ไฟหน้าเนี่ยมาเป็นไบซีนอนแล้วนะฮะส่องสว่างให้ความปลอดภัยทั้งเดินทางในเมืองนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเดินทางไกล นะครับผม ลองชมไปด้านข้างเรื่อยๆก่อนนะฮะ AMG คันนี้ตามสเปคเขาเนี่ยแน่นอนเลย มากับแม็กขอบ 19 นิ้วครับคุณผู้ชม นี่ลายนี้ นะครับมาพร้อมยางรันแฟตนะครับผมใหม่ๆเลยใช้ได้อีกนานนะครับให้ความปลอดภัยนะครับสมรรถนะเต็มเปี่ยม นะครับ เอาละฮะเรามาชมด้านข้างกันครับคุณผู้ชมตัวรถเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกึ่งสูงนิดนึงนะฮะคล้ายๆ crossover ไม่สูงจนเกินไปนะครับเหมาะกับการใช้งานในเมืองดีเยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะชมด้านท้ายครับ คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า GLA 250 เนี่ยมันเป็นรถไม่ใหญ่มากแต่เชื่อไหมครับว่าสัมภาระ ที่เก็บของของเขาเนี่ยกว้างขวางกว่าที่เราคิดทีเดียวลองมาชมกันครับ ซึ่งคันนี้เป็น Facelift แล้วนะฮะฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้า นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะลองชมดูครับ ที่บรรจุของนะฮะกว้างขวางนะครับไม่ได้แคบเลยไว้ของได้เยอะแยะเลยเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า เบาะที่สามารถปรับได้เนี่ยไว้ของได้อีกเยอะเลยเนี่ยไว้ของได้มากขนาดไหนนะครับ สามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมปรับอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับ จ้าเอ <laughs> กว้างขวางนะคุณผู้ชมโอ้โหถือว่าไว้ของได้เยอะทีเดียว นะฮะผมนอนได้เลยนะแต่ว่าเอาไว้ของดีกว่า <laughs> คุณผู้ชมลองมาชมตรงนี้นะครับว่ารถลักษณะอย่างนี้พับเบาะอย่างนี้เนี่ยแล้วเวลาพับเก็บอ่ะมันพับยากไหมยุ่งยากไหมไม่เลยนะครับพับง่ายๆคุณผู้ชมลองชมนะครับว่าเวลาพับเบาะเก็บเนี่ย ทำยังไงบ้างนะครับก็แค่ยกเบาะขึ้นมาเท่านั้นจบนะครับไม่ต้องมีปลดล็อกหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับแค่นี้ฮะ เรียบร้อยเลย และผมจะพิสูจน์ให้ดูว่ารถขนาดที่ไม่ได้ใหญ่นะครับอย่างนี้เนี่ยคุณอวบๆอย่างผมสูง171เนี่ยนั่งตอนหลังแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับชมกันครับ เอาละฮะคุณผู้ชม โอ้ เห็นไหมครับ ขานะฮะเบาะเนี่ยปรับออกมาเนี่ยเกินครึ่งรถแล้วยังมีที่สบายๆเลย อยู่ที่วางแขนนะครับ มีที่วางแก้วน้ำสบาย นะครับได้ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ สิทธิ ที่จะได้พิเศษจากรถที่เป็น AMG ก็คือหลังคาแก้วถูกต้องไหมครับเห็นไหมฮะ ศีรษะเขาจะมีช่องเว้าข้างบนทำให้คนที่มีความสูงมากกว่า171อย่างผมเนี่ย เห็นนะ สบายๆแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับเพราะมันโปร่งนะครับถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามันจะมีม่านปิดด้วยนะครับในเวลากลางวันแต่ถ้าช่วงเย็นๆพลบค่ำหรือฝนตกนะฮะโรแมนติกอย่างเงี้ยเปิดไว้เลย สบายๆ นะครับเนี่ยครับรถที่มองดูเหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็ก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมข้างหน้าว่ามีอะไรให้ใช้งานบ้างตามมาเลยครับ ไปครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> มาแล้ว นี่ โอ้โห เมื่อกี้ปรับเอาไว้นะฮะดูสิครับ แขนนี่ตึงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดขยับมาอีกข้างหลังก็ไว้ของหรือว่านั่งได้สบายกว่านี้อีกนะฮะ AMG นะครับ เรามาพูดถึงขนาดรถก่อนดีกว่าภายในห้องโดยสารด้านหน้าก็ยังมีช่องว่างที่สูงพอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากเขาเว้าสำหรับหลังคาแก้วไว้แล้ว นะครับคุณผู้ชม สภาพคันนี้นะครับ mileage 60,000 กว่ากิโลคุณผู้ชมลองชมสิครับ โลโก้ตัวหนังสือต่างๆนะฮะถือว่าไม่โทรมเลยเพราะบางคันที่ผ่านตามาเนี่ยบางคันผ่านงานใช้งานมาเยอะปุ่มเลือนนะฮะมีริ้วรอยเยอะนะครับพวกลักษณะพวกนี้ซึ่งมันจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้ซึ่งยังบ่งบอกให้รู้ว่า คันนั้นๆเนี่ยรักษามาดีมากน้อยขนาดไหน ของทางเราเนี่ยเราจะคัดอย่างนี้แหละครับคัดที่ว่าเอาสวยๆเอาดีๆที่สุดนะครับเท่าที่เราจะหาได้นะครับผมปุ่มต่างๆนะฮะหรือแม้กระทั่ง สภาพโดยรวมเนี่ยนะฮะเบาะให้มันมีริ้วรอยน้อยที่สุดนะครับก็เพื่อคุณผู้ชมนะครับจะได้รถดีๆสวยๆไปใช้กัน นะฮะ ออปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะทราบมาแล้วตามสื่อต่างๆอะไรพวกนี้แต่สภาพรถเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมมาชมรถของจริงมากกว่านะครับว่าคันนั้นๆเนี่ยมันดี สวยจริงๆไหมอย่างที่ผม ได้กล่าวไปหรือเปล่านะฮะ เอาละฮะ สภาพรถอะไรต่างๆแล้ว คุณผู้ชมก็คงอยากจะทราบราคาว่าเนาะว่าผมขาย ยังไงบ้างราคาเท่าไหร่หรือว่ามีอะไรให้ทางคุณผู้ชมบ้างนะครับเดี๋ยวผมไปบอกกันด้านหน้าเลยนะครับนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้คืออะไร นี่คือราคาที่ขายอยู่ปัจจุบันที่ผมตั้งขายนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับเห็นในไลฟ์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งคลิปย้อนหลังอะไรก็ตามนะครับ ไม่ขายนะครับคันนี้ ขออนุญาตลดให้100,000เลย เหลือ 1,590,000 บาทเท่านั้นราคานี้ไม่ขายครับขายเฉพาะราคาพิเศษให้คุณผู้ชมเท่านั้นครับ ดีไหมครับ <laughs> ถือซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้แล้วกันนะครับ ได้อะไรจากเราบ้าง ไม่ใช่แค่ราคาพิเศษแล้วนะครับสิ่งต่างๆที่จะได้นะครับผมเล่าคร่าวๆให้ฟัง ซื้อกับ AmornWarranty นะครับ Warranty ต้องได้ครับแน่นอนเลย2ปี 50,000 กิโลเมตรยังไงลดราคาแล้วก็ต้องให้ไม่ตัดอะไรไปนะครับ รถขัดเคลือบแก้วให้ใหม่ นะครับภายในอบโอโซนฆ่าเชื้อคือทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้รถใหม่อะ รถที่มันสวยขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นรถใช้แล้วก็ตามนะฮะตรงนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญกับทุกๆขั้นตอนเลยทีเดียวนะฮะ ก็ คันนี้เป็นคันเปิดประเดิมนะครับสำหรับไลฟ์เริ่มต้นของผมซึ่งต่อไปเราจะเจอกันทุกๆวันอังคารเลยนะครับช่วง 10:30 นนะครับช่วงเช้าตามดูได้เลยครับว่าจะมีรถอะไรมานำเสนอหรือจะมีอะไรพิเศษพิเศษหลายๆอย่างนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับหรือมีอะไรทักเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับว่าเอ๊ะถามมาตรงนี้ ขอข้อมูลหน่อยนะครับหรืออยากจะชมของจริงได้ไหมอะไรต่างๆได้ไหมนะฮะตรงนี้เนี่ย เป็น สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบที่อื่นก็อาจจะทำมาบ้างแล้วเราก็ทำแต่ว่าเราก็จะทำอย่างสม่ำเสมอให้เยอะๆขึ้นนะครับเรียกว่าติดตามกันได้ตลอดเลยนะครับแล้วถ้าอยากชมรถจริงก็มาได้เลยนะครับที่ AmornWarranty โดยเบนซ์อมรรัชดาปากซอยรัชดาภิเษก 42 นี่เองครับใกล้ๆเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS ก็ได้นะฮะลงสถานีรัชโยธิน MRT ก็สถานีลาดพร้าวขับรถมาก็ได้นะครับที่จอดรถมีให้กว้างขวางสบายๆนะฮะแล้วฝากช่องทางนิดนึงติดต่อนะครับ โทรมานะครับ 02-939-0055 ชมคลิปย้อนหลังนะฮะใน YouTube ได้นะครับ AmornWarranty ติดตามได้ใน LINE @AmornWarranty นะครับผม เอาละฮะวันนี้ก็อยากจะนำเสนอรถสวยๆอย่างนี้ก่อนนะฮะรายละเอียดอะไรต่างๆทักเข้ามาได้ถามเข้ามาได้เลยนะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องสำหรับไลฟ์นี้ก็ ขออภัยด้วยนะฮะนะครับอยากจะปรับปรุงเพิ่มเติมมีอะไรหลายๆอย่างนำเสนอก็เรียนเชิญนะครับผม อยากจะ ชมคร่าวๆไหมฮะฝั่งนี้มีรถอะไรบ้างลองแพนดูสักนิดไหมฮะ <laughs> แต่ผมบังไว้ก่อนนะ <laughs> คันนี้ดีกว่า <laughs> โอเคครับงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในไลฟ์หน้านะครับผมอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยครับ AmornWarranty ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ